สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานมีแนวทางตัวเลขมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะสองเลขเด็ดแม่ทัพภาคที่สอง ร่วมสมโภชพระธาตุท่าอุเทนจังหวัดนครพนม วันนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมกันแล้วเชื่อว่าคอหวยหลายท่านต่างก็มีเลขในใจกันบ้างแล้วแต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางวันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองพร้อมด้วยภริยาได้ไปเป็นประธานในพิธีสมโภชพระธาตุท่าอุเทนจังหวัดนครพนมโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมในอำเภอท่าอุเทนและมีประชาชนกว่าห้าร้อยคนร่วมพิธีโดยพลโทบุญสินและภริยาได้เข้ากราบนมัสการพระครูบริหารบรมธาตุเจ้าอาวาสวัดพระธาตุท่าอุเทนเมื่อพระสงฆ์เก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์เสร็จแม่ทัพภาคที่สองและภริยาก็ได้ปิดแผ่นทองพระธาตุท่าอุเทนจำลองหรือพระธาตุฝุ่นก่อนแห่เครื่องสักการะและห่มผ้าพระธาตุยาวห้าสิบสามเมตรรอบองค์พระธาตุสามรอบหลังจากเสร็จสิ้นพิธีประชาชนก็ได้ถ่ายรูปร่วมกับแม่ทัพภาคที่สองโดยพลโทบุญสินเดินทางจากบ้านพักในค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาด้วยเฮลิคอปเตอร์รุ่น Leonardo หนึ่งสามเก้าหมายเลข สี่หนึ่งห้าสองสอง ลงจอดที่สนามกีฬาโรงเรียนอุเทนพัฒนาก่อนจะนั่งรถประจำตำแหน่งทะเบียนตาโล่ห้าศูนย์หกศูนย์มาลงที่หน้าวัดพระธาตุอุเทนเพื่อประกอบพิธีดังกล่าวสำหรับนักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดนำเลขเฮลิคอปเตอร์หนึ่งสามเก้า หนึ่งสี่ห้าสองสอง รวมถึงทะเบียนรถประจำตำแหน่งคือเลขห้าศูนย์หกศูนย์ไปเป็นแนวทางเลขเด็ดในงวดนี้ค่ะอย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ